เฮ้ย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  เอาแล้ว PM 2.5 ส่องลงมาแบบนี้ เฮ้ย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 กูเฮ้ยไปแบบนั้นแหละคนมันจะได้ไปเดียวมันก็ได้วะน้องเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลาไลน์นี้ครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม Summoner War Chronicle เกมที่เรารักเกมที่เราหวงแหนนะครับผม หลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วยังไม่ได้ปล่อยนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ตัดต่อกำลังตัดอย่างเข้ามาคอมเมนต์นะครับแต่ว่าสิ้นเดือนนี้ผมจะมีขึ้นกรุงเทพไปถ่ายงาน RO นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยอัดดองไว้ก่อนเลยละกันคลิปยังไม่ออกไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับไม่ต้องตกใจ หลังจากเมื่อวานที่ผมได้เปิดไปแล้วนะครับผมก็เลยลองไปตัดผมล้างซวยดูแล้วมาลองเปิดใหม่ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมนับจำนวนเงินที่เติมไปคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะ 5,000 บาทเริ่มจากสกอร์166 ใบเหมือนเสกมันละพอยิ่งเติมเยอะเริ่มมันละตอนนี้แต่ว่านะฝากไปเช็ค ID พี่ด้วยนะครับว่า ID มันบั๊กหรือเปล่าแล้วก็โดนไปอีก 3,700 บาทนะครับผม90 ใบ 10,000 เพชร 4-5 ดาวพร้อม 5 ดาวการันตี 1 ตัวรับเลยอีก 3,800 3,700 กว่าๆก็ 3,800 แหละ กดรับเลยละกัน 13,000 เพชรแล้วนะครับผมอัปเดตทีมกันนิดนึงนะครับเมื่อวานเนาะผมได้เปิดได้แวนเฮลซิงแล้วไปอ่าน skill ดูเว้ยตึงตัวแม่งโคตรตึงเลยก็คือยืนนานๆยิ่งยิงยิ่งปลด buff มี crit rate ติดตัวมาด้วยนะครับผม 30% เมื่อปลด buff ติด damage จะยิ่งแรงขึ้น ไปไงเล่นมาจริงช่วงนี้และผมก็มาทำ rune นะตอนนี้ผมยังทำได้แค่ rune crit dam เนาะ rune อื่นยังทำไม่เสร็จนะครับก็เลยตอนนี้ใส่เป็น crit damage และ crit rate ไปก่อนแล้วก็จินน้ำนะครับที่ใช้ผ่านเนื้อเรื่องเนี่ยตอนนี้ผมก็มาทำเริ่มหัดทำ rune เขาเรียกว่าคัด rune นี่คัด rune เองเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังดูสวยไหมเม็ดนี้ HP เปอร์เซ็นต์ HP flat Attack แม่นยำ skill เอาไว้หักดาบนี่ไงตึงข้อนะครับผมทีเนี้ยพอลงไปลง arena เว้ยแม่งแพ้ไปลง RTA แม่งแพ้ ผมก็เลยรู้สึกว่าเราแม่งต้องมีแท้งเพราะว่าตอนเนี้ยแวนเฮลซิงเนี่ยมันยิงเริ่มมันละแล้วก็ อันเนี้ยมันซับได้แต่ไม่มีคนฮิวนกการูด้านี่แม่งโคตรบื้อผมก็เลยแม่งไม่สนใจมาแล้วว่าจะมาปั้นตัวล่มน้ำครับแต่ทีนี้มันก็กินทรัพยากรธาตุน้ำกันเยอะชิบหายผมไปดูให้ใน arena ให้นะเขาเล่น meta น้ำกันแบบดูดิมีแต่น้ำเต็มไปหมดเฮียอะไรเนี่ยมีแต่น้ำดูดิน้ำทั้งนั้นผมก็เลยแบบอยากจะปั้นตัวนอก meta เหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนละกันนะอ่ะมาเปิดกระชาดีกว่าครับผมพูดมากแสบคออ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยเฮ้ย ยังไม่พร้อมยังไม่กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ด้วย ก่อนที่จะไปกำลังรอ processing อยู่ผมก็ถามว่าคิดว่ามีจริงปะคนเปิด scroll แบบ1,000 ใบแล้วได้5 ดาวตัวเดียวอ่ะใช่เหรอจานจุงโกมาบอกบางคนก็มาหัวล้อถมถุยนะครับคุณมาโยก็มาขำคิกคักแสงมืดต้องมาแล้วมึงไม่ต้องพูดแทงถึงแสงมืดตอนนี้ไม่ต้องเอาแสงมืดเลยเอา5 ดาวมาให้พี่ปั้นก่อนไม่มีตัวจะปั้นนะครับผมไม่น่าเลยครับจานสู้ๆครับพี่จานถ้าไม่อยากจะตาบอดเปิดซิงอะไรละกันอย่างนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันตามแต่แหละผมไม่สนใจเลยวันนี้ผมจะมาเอาอีกเรียกได้ว่าเล่นเหมือนจ้างแต่ไม่ได้จ้างเอาละครับผมถ้าไลฟ์แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยไปเลยแบบที่เผลอหนึ่งทีดูซิ ID GM แก้หรือยังนี่ไงชัดเลยไอสัตว์เอาไปก่อนข่าวเกล เอาแล้วก็ผมว่าต้องเปิดขัดดวงนิดนึงว่ะไปครับปกติเราจะไม่เคยเปิดไอ้พวก scroll แบบนี้ก่อนต้องให้ฟ้ามันเริ่มม่วงก่อนครับมันจะได้เรียกเพื่อนๆมา เงียบเก็บนักรบพเนจร10 ใบนะ summon 4-5 ดาวท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดให้กูทีที่ไม่มี เอาไปก่อนนักรบพูดใครไม่พูดนักรบพูดไปต่อ scroll ที่3ไฮไลท์มาก่อนอันนี้มาแล้วครับ โอ้โหหรือว่ามันต้องอยู่ที่ปากผมวะแล้วก็ เฮ้ยมาแล้วเว้ย ขี่แมล่าน้ำครับผม เฮ้ยหรือว่าฟ้าหลังฝนมันจะมาแล้วตัวแทงที่ผมกำลังถามหาตอนนี้เนี่ยครับผมต้องมาโฟกัสว่าเราจะปั้นคีเมล่าน้ำแทงยั่วยุ CC หรือเราจะไปปั้นล่มที่มีล้าง CC นะครับผมทำ damage ตาม max เลือดหรือว่าเราจะมาปั้นตัวนี้นะครับตอนนี้ต้องคิดแล้วเว้ยแต่มีตัวให้ไปปั้นแล้วได้ดูแน่คลิป RTA โอเคหลังสวยไปแล้วท้องฟ้าวิปริตแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไหลต่อเลยครับผมไปยังขึ้นท้องฟ้าไปแบบนี้ งามไส้มนุษย์หมาป่ารอวันหอนต่อเนื่องบึ้ม ฉีก scroll สีส้มออกมาและข้างในคือโอเครอเรื่องอาร์คเขียวกดไปอีกหนึ่งไอ้กูจะอ้วกว่ะเวลาเห็น scroll สีส้มอะ จำนวนแม่งไม่ได้เป็นเครื่องการันตีเลยแม่มดน้อยโดเรมีต่อเนื่องครับ ไปแบบรัวๆมีคนซิมาถามบอกจริงไหมครับจาน 1,000 ใบไม่ได้สักตัวไปดูเอาเอง ไม่ต้องมาถาม และ อย่าบอกนะว่ากูต้องเปิดอีก650 ใบกูถึงจะได้ลุ้นอีกหนึ่งตัว เล่นเหมือนจ้างถ้าจ้างก็จะดีนะครับสวัสดีครับไป อ๋อ เอาไปก่อนเลย please น้ำ เฮ้ย ถามใจตัวเองดูว่าเสียใจไหมที่ทำกับผมแบบนี้หมัดแมวเหมียวปั้นสุดไปแล้ววะเด้เฮ้ยอันนี้ใช่ อันนี้ใช่ใช่ก็เฮียละเอาเกิมมาคู่กับอาร์คเดี๋ยวนี้ทำเป็นแบบมา4ดาวตัว2ตัวแต่มันก็ไม่ทำให้ผมลืมหรอกครับว่า5ดาวแม่งไม่มาถ้ามึงไม่ซื้อว้าว เอาแล้วเอ้ย สองตัวเลยอ่ะ อุ้ยอะไรเนี่ยเยติไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่2ละ1ทำไมมาตัวหลังอ่ะ เฮ้ยหรือว่า เฮ้ยโจ๊กไฟก็ยังกากอยู่ดีนะโจ๊กไฟ โจ๊กเกอร์ไฟ มาอีกหนึ่งตัวถือว่าเป็นสัญญาณอันดี ID เราอาจจะได้รับการตรวจสอบอย่างเป็นพิธีรีตองแล้วก็เป็นได้ เหลือกี่ใบวะเนี่ย146ว่ะเฮ้ยกลับสู่เลนปกติแล้วว่ะ ยินดีต้อนรับเว้ย summoner war ยินดีต้อนรับนักลาสไลกลับสู่สมรภูมิ Chronicle ครับเพื่อนจ๋า เนี่ยเหมือนเดิมเลยฮะเฮลฮาวอนตัวอะไรเนี่ยอาคาอินุอ๋อฮึบ และนี่คือโอเคสลากภาคสีเขียว อะไร กด อองฟ้าวิปริตหน่อยเถอะวายเว้น มึงมืดบอกให้เหมือน PM 2.5 หน่อยดิซีเซียมอ่ะใช่ปะซีเซียมมาปะไม่มา เอาไปก่อนฟิกซี่แสกซีเซียมมาทีดิม่วงๆอ่ะ เอา ไปก่อนเป็นเฟน วะ และครับผม ที่วิดีโอนี้ตาตึงแน่นอน แปะ มังกี้น้ำกอลัม ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มั่ว เอาไปคือหนึ่งทีอินเฟอร์โนเฮ้ยไม่อยากเราจะอยากติดตลกนี่สัตว์เลย16ใบแล้วเนี่ยมาเพิ่มหน่อยเนาะกด skip เลย อ๋อเปิดแบบคนรวยเขาเปิดกูกด cutscene แบบนี้เลยกด cutscene แบบนี้เลยโอ้โห ไปอย่างรวดเร็ว โอ้ยคนรวยเขาเปิดแบบนี้กันน้อง คนรวยเขาเปิดแบบนี้กันน้อง ไม่น่าเลยเยี่ยรู้สึกผิดเลยวะลมไม่น่าจะมีอะไรดีคือเรา stack มาเยอะแล้วไปลุ้นแสงมืดเลย แสงมืดไปตึงตึง ตึงตึงดังใจไปบุ๊กสมพรปากโชว์แสงมืดสมพรปากให้กับเด็กๆน้องๆหนูๆตีลังกาตกเตียงเอาไว้ข้าวติดคอไปทีโอ้โหไม่น่าพูดเลยวะเฮ้ยนี่อะไรอะเมแกนเขียวเพิ่งได้ต่อเนื่อง สุดท้ายแล้วครับถ้าไม่มาผมก็เหมือนใจดีผมจะติดใบอีกรอบหรือเปล่า โอ้โหชัดนะเจงบงเจงบงสลงเบอะไหนๆก็ไหนๆแล้วปะ มังกี้ลมหลับอยู่ในนี้หรือเปล่าน้องโอเคเรื่องกับบ้านบักผ่อนอ่ะมาครับผม8ใบเฮ้ยเดี๋ยวรับสกอร์มาก่อน1 2 3 4 12ใบอันนี้แหละตัวเด็ด 4-5 ดาว12ใบโชว์ไปน้องพี่ เพิ่งเล่นแต่เติมไป 3-4 หมื่นแล้ว ไม่มีเอา4ดาวไปก่อนนุกิ้งก่านี่สายพันธุ์เอเลี่ยนนะครับผมเรียกว่าบีอิงไปต่อพูดไปเรื่อยวันนี้อารมณ์ดีหาหมอมาเอาเป็น 3,000 ข่าวเกลต่อเนื่องตัวที่3มึงช่วยมีตัวให้กูคิดหน่อยนะปะหลายๆตัวให้กูแบบปั้นอะไรดีนะเย็ดเป็ดแม่งให้คิเมล่ามาตัวเดียวไอสัตว์เจริญพรนะเฮ้ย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  เอาแล้ว PM 2.5 ส่องลงมาแบบนี้ และ โจกน้ำ สบายบือสะดือโบ โจกมา2วันนี้โจ๊กเกอร์แฟมิลี่เพิ่งดูอะไรและ เฮ้ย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  เอาไปก่อนอัศวินพเนจร อัศวินโฮมเลด เฮ้ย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 กูเฮ้ยไปแบบนั้นแหละเอาไปก่อน please พลิกไฟบางคนก็ปั้นกันนะตัวเนี้ยอมตะเนี่ยรู้อีกโอ้โหจบละกินน้ำเงินเป็นส่วนสัตว์หรือไงไป5ใบ ตั้งใจหน่อยลูก come on come on baby พี่น้อยอีกนิดนึงอาจจะเป็นพี่น้อยเก็บภาษีแพงเกินเฮ้ย ขยัดโอ้โหไม่ใช่มันต้องมีแบบฟ้าผ่าเปรี้ยวๆอ่ะก่อนมันจะออกอ่ะมันจะมีแบบอันนี้มันจะผ่าผิว เนี่ยตรงนี้มันต้องเบิ้ลนะนี่ไม่เบิ้ลนะมันไม่ได้มีแกนแดง เฮ้ยขออีกสักตัวให้กูได้คิดหน่อยดิ อ้าว หมัดเมาไฟตอนนี้กูเมาสกอร์แล้วเนี่ย เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งชัยวะเพื่อนเจ๋งชัยแล้วว่ะอ่ะการันตี5ดาวครับผมในนี้เขาบอกว่ามีแสงมืดด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้ว 100% 5 ดาวแน่นอนไปครับ ไม่ต้องพูดเยอะ น้อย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  พัดลม มันรู้กูร้อนไง ก็เลยให้พัดลมมาเย็นเลย เย็นชาเลย คนมันจะได้ใบเดียวมันก็ได้วะน้องกด เฮ้ย โอเคพอกันแค่นี้ละกันครับผมและที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือ ทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ต้องบอกว่าคิเมล่าน้ำถือว่าเด็ดพัดลมไม่แย่โจ๊กมา2ตัวมีแค่นี้เลยนะครับโจทย์ของผมก็คือกลับไปคิดว่าจะปั้นอะไรแทงดีไปทางแทงจ๋าขี้น้ำหรือด้วงไม่ออกหรือว่าจะมาล่มเคลียร์ซีซีแต่ว่าเคลียร์ซีซีแล้วจะยืนได้ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็เป็นหน้าที่ของผมที่ต้องกลับไปคิดต่อเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าจะมาทำคอนเทนต์อะไรก็คงจะหนีไม่พ้น arena และ RTA ถ้าชื่นชอบนะครับอยากให้ซีรีส์นี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้รักไปก่อนครับผมสวัสดีครับ